ไม่ต้องไปเกรงใจมันแล้วครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะฮะต่อไปถ้ามันปะทะกันเนี่ยสั่งให้ลุยไปเลยครับ เราไม่ได้ผิดกฎ บัตรสหประชาชาติเพราะเขารุกรานเราก่อนมาโจมตีโรงพยาบาลโจมตีประชาชนเราก่อนเราต้องป้องกัน คือรัฐบาลเนี่ยไม่อยากให้มีการปะทะไม่อยากให้มีการรบนะครับ แล้วก็สั่งห้ามไม่ให้ปะทะให้ถอยกำลังออกมาก่อนเฮ้ยอย่าไปปะทะคุณถอยออกมาก่อน ดูก่อนเดี๋ยวเราเรียกร้องเดี๋ยวเราประท้วงนะครับแต่บังเอิญตัวแม่ทัพภาคที่2เนี่ยไม่ยอมนะครับไม่ยอม ก็ต้องป้องกันตัวนะครับมันเลยปะทะกันรบกันได้ไม่เต็ม 100% นะครับ ในทางกลับกันถ้าผู้บังคับบัญชาสั่งว่าลุยแม่งไปลุยไปมันเสือกรังแกเราก่อนลุยไปฟาดมันให้ราบถ้าอย่างนั้นนะลุยกันทะลุปุโปร่งแล้วเพราะว่าทางอาวุธยุทธภัณฑ์ได้เปรียบตรงเอาเครื่องบินไปบอมก่อนเอาปืนใหญ่เข้าไป แล้วทหารราบบุกเข้าไป แต่นี่มันอีหลักอีเหลือ ข้อเท็จจริงตัวแม่ทัพภาค2ก็ ไม่กล้าออกมาพูดด้วยวินัยของทหารนะครับท่านแม่ทัพภาค2ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันเกษียณแล้วนะฮะออกพูดข้อเท็จจริงเลยครับว่า เรื่องมันเป็นอย่างไรข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรเพราะก่อนจะมีการปะทะก่อนจะมีการรบท่านแม่ทัพภาค2ท่านก็มีความมั่นใจว่า3วันเราจบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ เครื่องบินรบผู้บัญชาการทหารอากาศต้องขอบคุณมากนะ งานนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศ ทำได้ประทับใจมากนะครับทำได้ประทับใจมากนะครับ สนับสนุนกำลังของ ทางทหารบกได้เต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าเขาจะไปทิ้งจุดไหนจะไปบอมจุดไหนมันต้องรอให้ทหารบกเขาชี้เป้าก่อนขอกำลังสนับสนุนเข้ามา ตรงปราสาทตาเมือนธมนั่นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับเราล้อมรั้วไปแล้วนะครับ ปักธงชาติไทยไปแล้วล้อมรั้วไปแล้วนะครับขอบคุณพี่น้องทหารนะครับ ท่านทำหน้าที่ท่านได้ดีที่สุดแล้วผมว่าในการทำปะทะกันครั้งนี้ ในการปะทะกันครั้งนี้กับเขมรเนี่ยผมเชื่อว่าเขมรเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยหลายพันศพมาก และผมเชื่อว่าจรวด BM-21 ของมันเนี่ย มันยิงจนหมดคลังแล้วเขมรมันบ้ามันระดมยิงเป็น ผมว่าลูกกระสุนปืนใหญ่กับจรวด BM-21 มันเนี่ยหมดคลังแล้ว ที่มันหยุดเจรจากับเราเนี่ยผมเชื่อว่ากระสุนมันหมดคลังครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเชื่อว่ากระสุนหมดคลัง แต่เที่ยวนี้ของเรายังไม่หมดยังเหลือเยอะ ยังเหลือเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะจรวดของ F-16 ไอ้เครื่อง ระเบิดของ F16 กับกริปเพนนี่ยังใช้ไปไม่เยอะเลยนะครับของเราเยอะนะครับของเรามีเยอะกระสุนสำรองมีเยอะแต่ของมันเนี่ยผมเชื่อว่าหมดครับ โดยส่วนตัวผมนะครับเพราะเวลามันปล่อยเนี่ยมันปล่อยฟุบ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 มาเนี่ยนะหมดผมว่ามันหมดหนึ่งเนี่ยเขาไม่ค่อยมีงบประมาณในการจัดซื้อ เขมรเนี่ยมีแต่ขอฟรีจากจีนมา คนที่ให้ฟรีมาเนี่ยเขาไม่ให้เยอะแล้วครับ นะครับแล้วเวลายิงเนี่ยมันยิงแบบ คนเมายาบ้าน่ะทหารเขมรเวลายิงเนี่ย มันยิงอัดเรามาเต็มที่เลยฟุบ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 ปล่อยหมดนะผมเชื่อว่าหมดครับผมเชื่อว่าหมด พอมันหมดปุ๊บเนี่ย ไอ้ฮุนมาเน็ตรีบติดต่อประธานาธิบดีสหรัฐเลย ขอให้เจรจากับเราหยุดยิง แม่เราก็ไปหลงกลมันเขาให้หยุดยิงเที่ยงคืนก็ไปเชื่อเขาเที่ยงคืนเลยนะครับในจังหวะที่กระสุนมันหมดเนี่ยนะครับกระสุนปืนกลกระสุนปืนเล็กประจำตัวมันอาจจะยังไม่หมดแต่กระสุนปืนใหญ่จรวดมันหมดเราดันไปหยุดตอนนั้นเนี่ย มันก็เลยยึดได้ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดทั้งปราสาทตาควายกับช่องอานม้านะ เดี๋ยวการเจรจาผม วิเคราะห์เอาเองนะครับโดยส่วนตัวของผมเท่าที่ <coughs> ผมคาดการณ์ว่าเจรจากันยังไม่รู้เรื่องแล้วครับ แล้วก็จะตรึงกำลังกันอยู่อย่างเงี้ยงองแหงเงินไปอยู่อย่างเงี้ยนะครับกวนตีนใส่กันไปอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมียกสอง ยกสองเนี่ยเขมรมันจะเตรียมหากระสุนมาสำรองทันหรือเปล่ากระสุนจรวดมันใครห้ามนะท่านแม่ทัพครับใครห้ามเนี่ยช่วยให้ลูกน้องโทรมาบอกหน่อยผมจะออกมาด่าให้จุกใจเลย นะครับผมจะออกมาด่าให้จุใจเลยนะครับ ไอ้คนที่ห้ามเนี่ยนะครับผมไม่ได้เล่นการเมืองผมจะได้ออกมาด่าให้จุใจเลยนะครับ เวลาเคารพเนี่ยอย่าไปห้ามเวลาห้ามต้องไปห้ามฝ่ายตรงข้ามเหมือนคนของเราไปต่อยกับเขาเนี่ย เวลาไปห้ามต้องไปล็อกคอฝ่ายตรงข้าม หยุดครับหยุดครับหยุดครับและให้คนของเราต่อยแม่นไม่ใช่มาล็อกคอคนของเรา นะห้ามอย่างเงี้ย ถ้าห้ามเหมือนกับ มันมาต่อยเราแล้วเราจะป้องกันตัวแล้วมาโดดล็อกคอเราอย่างเงี้ยอย่ามีเรื่องกันครับ ให้รักษาสันติภาพความสงบ มันต้องหันมาถีบคนของเราก่อนครับ มันต้องหันมาถีบคนของเราก่อน เหมือนกับ ตอนที่ประชาชนจะระดมคนไปที่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ย นะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3จะเอากำลังชุดซึ่งเขาเรียกชุดควบคุมฝูงชนเนี่ย ขึ้นไป2 กองร้อย ผมก็บอกแต่ผู้บัญชาการนะว่าไอ้โอ๊ตชื่อเล่นนะครับโอ๊ต เวลาไปเนี่ยมันมีเรื่องกันห้ามมึงต้องล็อกฝ่ายตรงข้ามไว้นะเว้ย นะต้องล็อกฝ่ายตรงข้ามเขาไว้ นะไม่ใช่มาล็อกคนของเรามาจับคนของเราไม่ใช่ นะครับ เวลาห้ามก็ไปผลักฝ่ายโน้นว่าอย่าทะเลาะกันอย่าชกต่อยกันนะฮะ ผมไม่รู้นะครับมันมีแต่ข่าวมานะครับ ว่ามีคนไปห้ามข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรผมไม่รู้นะครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรถึงไม่ผมไม่รู้นะครับ ก็เข้าใจครับคนห้ามเขาก็ไม่อยากให้มีเรื่องแต่ว่ามันไม่ให้มีเรื่องได้ไงแม่นยิงเราก่อน นะครับ มันยิงเราก่อนนะครับ มันเวลาอย่างนี้ครับผมเห็นใจทหารนะ แม้ประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเนี่ยคือเด็ดขาด คำสั่งของผู้บังคับบัญชาเนี่ยเด็ดขาดผู้บังคับบัญชาสั่งถอยสั่งยอมแพ้สั่งวางปืนก็ต้องทำตามครับ แต่ผลเสียมันมาลงไง เพราะประชาชนคนไทยคาดหวังไว้ว่าเที่ยวนี้ตีเขมรยับแน่ยึดแผ่นดินไทยยึดได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแน่ แต่ทหารทำไม่ได้เต็มที่ไง นะครับถ้าเขาสั่งห้ามไว้ก่อนเนี่ยนะครับ และขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาในสนามรบเนี่ยมันโทษแรงนะครับ โทษถึงประหารชีวิตเลยนะครับ ถึงกับปลดเลยนะครับ ก็เห็นใจทหารนะ พี่ละวัฒน์เข้าใจเพราะว่าเคยรับราชการมาก่อน ในสถานการณ์ประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยเอาแค่ว่าผมเนี่ยเป็นผบ.เหตุการณ์ ผมเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับ ตอนนั้น ผู้ใต้บังคับบัญชาผมคือกองพล ทหารม้าที่2ที่เพชรบูรณ์เนี่ยนะครับ เขาก็จะลุยไปข้างหน้าจะลุยจับผู้ขัดขวางให้หมดนะครับ ผมสั่งให้หยุดเนี่ยนะครับเขาต้องหยุดทันทีครับ เขาต้องหยุดทันทีครับ นะฮะ หยุดทันทีนะครับทั้งที่เขากำลังคึกเลยนะครับกำลังไล่ตามไล่ ล็อกได้อะไรเลยนะครับ ผมที่สั่งให้หยุดเพราะว่า <coughs> ถ้าขืนบุกไปข้างหน้าเนี่ยผมไม่รู้ว่า ไอ้ฝ่ายผู้ก่อเหตุมันจะซุ่มยิงเราหรือเปล่าไงนะครับ เขาก็ต้องฟังคำสั่งผมนะครับ ครั้งแรกก็ไม่ฟังเหมือนกันครับมันฮึดไม่ฮึดเนี่ยผมบอกผมจะลงโทษตามกฎอัยการศึกนี่เขาหยุดเลย เหมือนกันเปรียบเทียบกันเหมือนทหาร ที่รบอยู่แนวชายแดนเนี่ยผู้บังคับบัญชาสั่งหยุดสั่งถอยเนี่ยเขาต้องเชื่อฟังนะฮะ เขาต้องเชื่อฟังนะครับผมเห็นใจนะครับ สถานการณ์ณเวลานั้นมันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะครับมันคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ แต่ที่สั่งเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะสั่งตอนที่เริ่มปะทะกันตรงปราสาทตาเมือนธมครับจุดนั้นนะฮะ เพราะตอนนั้นมันยังปะทะไม่แรงไง มันแค่ทหารเขมรเกเร6คนมายิงใส่เรา นะครับ แต่พอมันลามถึงกับปล่อยจรวด BM เนี่ยคงไม่มีใครมาห้ามแล้วครับตอนนั้นคงไม่มีใครมาห้ามแล้วครับ ถ้าจะห้ามก็ห้ามกันตอนแรกๆนะฮะ เราต้องรอฟังผลครับ ผมอย่างนี้ครับ ไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่าปกติทหารเราเนี่ยอายุ60เขาก็ปลดประจำการแล้วครับเกษียณอายุราชการกันนะครับแต่ว่ากรณีของทหารพรานเนี่ยพวกที่มีประสบการณ์ในการรบในอดีตที่ผ่านมาและประสบการณ์ดีเด่นเนี่ยนะครับผมว่ารับเป็นกรณีพิเศษเข้าไว้ก็ได้ครับรับเป็นอัตราจ้างเข้าไว้หรือจะอย่างไงก็ แล้วแต่จะไปคิดเอานะครับ ถ้าเกิดมีการปะทะกันเนี่ย ให้พวกนี้เป็นรองผบ.ร้อยไปเลย นำกำลังเข้าไป ถามว่ามันแตกต่างกันยังไงกับ น้องๆที่ อยู่ปัจจุบันนี้นะครับที่อยู่ปัจจุบันนี้ที่เป็นทหารพรานอยู่ปัจจุบันนี้นะครับหนึ่งคนที่เคยมีประสบการณ์ในการรบ แล้วก็ไม่กลัวตุยเย่นี่ มันจะบ้าระห่ำมันจะบ้าระห่ำนะครับมันไม่กลัวแล้วครับ มันไม่กลัวตายแล้วครับ ท่านลองดูนะครับว่าเขมรเนี่ย ทำไมเอา นายพลมัมมี่อายุตั้ง89มารบเพราะไอ้นั่นเนี่ยมีประสบการณ์ในการรบนะ ของเราพวกอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยที่ผ่านการปะทะมาเป็นสิบสิบครั้ง มีประสบการณ์ในการรบชินสนามแล้ว นะครับ พวกนี้ผมว่าท่านรับกลับมาครับอาจจะมีจำนวน สัก100 นาย200 นายนะครับมาตั้งเป็นกองร้อยอาวุโสเลยนะครับ พวกนี้จะไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆทหารพรานที่ประจำอยู่แนวชายแดน พวกนี้จะเป็นพี่เลี้ยงกับน้องๆทหารพรานที่ประจำการอยู่แนวชายแดน ยุทธภูมิผืนป่านั้นเขารู้แล้วว่าไปตรงไหนอะไรยังไงจะปะทะยังไงชั้นเชิงเขมรเป็นอย่างไร และไอ้พวกนี้ไม่กลัวตาย ไอ้ทหารพรานค่ายปักธงชัยนี่นะ เป็นทหารแม่นบ้าบอคอแตกเลยนะ กับระเบิดแม่งก็วิ่งใส่นะครับจ้ากจักจ้าเข้าไปเนี่ยนะครับแขนขาดขาขาด นอนกองกันมันก็ยังบ้าดีเดือดเข้าไปนะครับ แต่ถ้าทหารโครงเนี่ย เวลาไปโดนเหยียบกับระเบิดปึ๊กเข้าไปเนี่ยผู้บังคับบัญชาจะสั่งหยุดแล้วครับ สั่งหยุดและสั่งถอยเพราะต้องการเซฟชีวิตกำลังพล นอกจากทหารพรานนะฮะ ทหารพรานเนี่ยเหมือนกับทหารรับจ้างเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ไอ้พวกนี้มันตัดสินใจมันเองครับ นะครับมันตัดสินใจมันเองนะครับมันลุยบ้าดีเดือดเลยนะครับ คึกคะนอง บ้ากล้าตายยิ่งกว่าคนเมายาบ้าอีกนะครับ ผมว่า เป็นกรณีพิเศษเนี่ยรับเตรียมเขาไว้นะครับจะรับไป100-200 คนมันไม่เปลืองเท่าไหร่ละครับไม่เปลืองเงินเท่าไหร่ละครับ มัน ต้องเอาคนมีประสบการณ์ไปนะครับ น้องๆที่ฝึกมาใหม่เนี่ย น้องทหารพรานรุ่นใหม่เนี่ย การฝึกมันก็เหมือนทหารหลักแล้ว นะครับการฝึกระเบียบวินัยอะไรมันก็เหมือนทหารหลักแล้ว ไม่เหมือนกับรุ่นปี 2522 นะครับ ก็เนี่ยรุ่นอายุเท่าผมเนี่ยณเวลาเนี้ยก็ประมาณ70 ปีเนี่ย จิตใจมันยังฮึกเหิมอยู่ นะครับ ท่านก็จะตรวจสภาพร่างกายก็ได้ว่าไม่ติดยา ไม่เบาหวานไม่ความดันไม่มะเร็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไปผมว่านะครับถ้าเป็นผมผมรับครับ ท่านผู้บัญชาการทหารบกครับรับนะครับเป็นกองร้อยอาวุโสเลยนะครับกองร้อยอาวุโสไว้มาฝึกพวกน้องๆนะครับและนำทีมพวกน้องๆนะครับ แล้วผมมั่นใจนะครับ ผมมั่นใจว่า เวลาออกรบเนี่ยกองร้อยนั้นเนี่ยมีทหารพรานอาวุโสไปเนี่ย ไอ้พวกน้องๆที่ไปด้วยกันเนี่ยมันจะอุ่นใจ มันจะอุ่นใจครับ มันจะอุ่นใจว่าโอ้ย มากับพี่ แล้ว มันอุ่นใจ นะครับ เป็นผมท่านครับผมรับครับท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านผู้บัญชาการปูครับผมรับครับ ไม่ใช่เปิดรับเป็นหมื่นคนแบบสมัยเก่านะ แล้วเวลามีปะทะใหม่เนี่ยเอาพวกนี้วางหน้าแนวเลยครับยังไม่ต้องวางกำลังทหารหลักครับเอาทหารพรานนี่วางหน้าแนวไปเลย เครื่องบินบอมไปก่อน นะครับเครื่องบินบอมครับบอมก่อนเลยครับบอม รู้ว่าจรวดตั้งอยู่ไหน BM ตั้งอยู่ตรงไหน ฐานปืนใหญ่อยู่ตรงไหนบอมก่อนนะครับและให้ทหารพรานเนี่ยตียึดนะครับ แล้วค่อยเอาทหารบกประจำการเป็นกำลังเสริมก็ได้ครับ ใครมาลุกลานแดนไทยเนี่ยโอ้โหไอ้พวกทหารพรานนี่แม่นไม่ยอมหรอกนะครับมันไม่ยอมครับ ท่านนึกภาพถ้าเป็นทหารหลักนะครับมันจะมีทหารอาชีพกับน้องๆที่เป็นทหารเกณฑ์เนี่ย น้องทหารเกณฑ์ก็ฝึกไม่กี่เดือนนะ ฝึกไม่กี่เดือนครับฝึกไม่กี่เดือนครับและยังเป็นเด็กๆกันอายุ20 21นะครับ20 21 22ประสบการณ์ในการรบเนี่ยเขาจะน้อยนะครับไม่ใช่พวกผู้หมู่ หรือจ่านะครับ ถ้าเป็นทหารหลักจริงๆเนี่ยถ้าเป็นผู้หมู่เป็นจ่าเป็นนายร้อยเป็นนายพันเนี่ยก็จะห่วงชีวิตเพราะเป็นข้าราชการประจำน้องทหารเกณฑ์เขาก็คิดว่าเขาถูกบังคับมาเป็นทหารเกณฑ์2 ปีเดี๋ยวเขาก็ปลดแล้วเขาก็รักษาชีวิตเขา แต่ถ้า เป็นทหารพราน นะครับ พวกนี้ไม่คิดถึงชีวิตครับ ไอ้พวกนี้ไม่คิดถึงต่อชีวิตครับระเบียบวินัยก็ ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก นะครับ ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กจะไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยอะไรหน่อยนะครับ ท่านก็ลองคิดดูนะครับผมคิดว่ามันมีกรอบจำกัดครับท่าน ผู้จัดการทหารบกผมรู้ว่ามันมีจำกัดไง ว่าเฮ้ยเขาห้ามเอาอายุ60นะและ ตอนนี้มันณเวลาเนี้ยมันมีความจำเป็นแล้วไง แต่จะเป็นส่วนเป็นทหารพรานอัตราจ้างพิเศษก็ได้นะครับ อัตราจ้างพิเศษเหมือนกับ ลูกจ้างของ ทางราชการพอปลดแล้วก็เป็นอัตราจ้างก็ได้นะครับเอาคนที่มีศักยภาพท่านก็เลือกเอานะครับเลือกเอานะครับ ผมว่าเอาเป็นโครงก็ดีนะครับอาจจะไม่กี่คนแล้วครับอาจจะไม่กี่คนนะครับพวกที่มีประสบการณ์ในการรบเพราะว่า ผลการรบที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยมันฟ้องอยู่แล้วมันเป็นผลงานอยู่แล้วนะครับ ประชาชนใช้ปืนลูกซอง ยิงโดนมันยิงไม่ถึงลูก มันบินสูง ไอ้กระสุนข้าวหลามลูกซองเนี่ยมันขึ้นไปแค่ไม่กี่เมตรเองนะครับ30 เมตร50 เมตรเต็มที่ก็100 เมตรนะครับมันไม่ถึงแม่นบินสูงกว่านั่นนะครับ ตอนนี้มันต้องใช้เครื่องแอนตี้โดรนนะครับและเขาใช้วิธีการนะครับใช้วิธีการยิงทำลายนะครับ ทหารเขามีเครื่องไม้เครื่องมือดีกว่าเรานะครับ เอาหนังสติ๊กยิงไม่ได้หรอกครับ <laughs> ลูกซองยังไม่ถึงเลยนะครับ ลูกซองก็ยิงไม่ถึงนะครับ ประสบการณ์นี่นะประสบการณ์ ในการ รบครับประสบการณ์ในการรบครับประสบการณ์ในการรบลูกนะเช่นเป็นตำรวจเนี่ย นะครับเป็นตำรวจมาเนี่ยไม่ใช่เอาอายุราชการนะครับ จะผ่านการวิสามัญมากี่ครั้งผมยกตัวอย่างให้ประชาชนเห็นง่ายๆนะครับเช่นผมเนี่ย เคยผ่านประสบการณ์ในการเป็นผู้ต้องหาคดีวิสามัญฆาตกรรมคนร้ายมากี่ครั้ง อันนั้นถือเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ผมปะทะกับคนร้ายจริงๆจับอาวุธเข้าต่อสู้กันจริงๆแล้วผมรอดชีวิตมาได้1 ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเช่นผมแค่90 ครั้งผมก็มีประสบการณ์ระดับหนึ่ง90 ครั้งนะครับแต่ใครที่ยังไม่เคย มีประสบการณ์ในการปะทะจริงยิงจริง ได้แต่ไปเรียนยุทธวิธีมาฝึกมาพริ้วแต่งกายสวย ไอ้อย่างนี้ถือว่ายังหน่อมแนมอยู่ นะครับเอาไว้สอนเด็กนักเรียนได้แต่จะเอาคนออกไปนำการรบจริงๆ ก็ต้องเอาคนที่มีประสบการณ์นะครับเช่นของผมเนี่ยแค่90นะครับ แค่90ผมก็ไปนำตำรวจได้ไปนำตำรวจในการปะทะกับคนร้ายได้ แล้วเขาก็ดูวีรกรรมด้วยไอ้เรวัตนี่กล้าบ้าบิ่นเหลือเกินคนเดียวแม่นยังบุกคนร้ายอยู่ในบังเกอร์อยู่ที่กำบังแม่นยัง ถือข้าวหลามเข้าไปชาร์จยิงกับเขาไอ้อย่างเงี้ยเขาจะพิจารณารับผมเข้าไปคนหนึ่งนะครับผมไม่รู้ว่าทหารพรานท่านใดมีวีรกรรมในการรบอย่างนี้บ้างนะครับท่านก็อยู่ในวงการทหารด้วยกันอยู่แล้วท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับ